เออ ผู้ใดเคาะประตูเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย กำลังว่าสินอน ครับ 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 มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ผู้ใดเนาะมาเคาะประตูเนาะ เออ เอ้า ฮัลโหล เข้ามา เข้ามาก่อนน้อง ก็อดซิลล่าตัวนี้ว่ามันผู้ใด ป๊าด คนดังทั้งติ๊กต็อก คนดังทั้งเพจตัวนี้ เป็นจั่งใด
ผมมาพังโคนนี่ไง ร้านบำบัด
โอ้ ร้านที่อ้ายไปถ่ายคลิปบางเว้นน่ะ
ผมเห็นว่าผมถามเจ้าของร้านว่า ได้ยินว่าอ้ายหลอยวันแมนโชว์มา
เออ มาเลยละ เปิดห้องนอนอยู่นี่
ห้องเบอร์ใดหรอ ผมก็เลยมาหานี่
ห้องเบอร์ 4 นอนอยู่นี่ล่ะ เออ เออ
ห้องเบอร์ 4
โอ้ย ฮอดแต่มาฮอด
เมื่อยบ่อ้าย
โอ้ย บ่เมื่อยจั่งใด๋ ขับรถ 300 เกือบ 300 โล 200 กว่า
ค่าน้ำมันเท่าไหร่ครับ
โอ้ ค่าน้ำมันก็ตกไป 1,000 กว่าบาทพู้นแล้วมาเนี่ย
1,000 กว่าบาท แล้วค่าตัวเลยครับ
ค่าตัวบ่ฮู้ บ่ทันได้รู้จักค่าตัวเลย มาซื่อๆ เออ
ผมว่าบ่ได้ค่าตัวหรอกครับ มีแต่เหล้าครับผมว่า
<laughs> ค่าห้องอีกนะนี่ ค่าห้องอีกนี่ ค่าห้อง 450 นี่
เอาบุญ เอาบุญ
โอ้ย
เอาบุญไป
โอ้ย มาเมื่อยๆ ก็เลยว่าสินอนพักผ่อนจักคราวซะเด้ โอ้ยเนาะ นอนนี่ นอนนี่
เอ๊ะ มีแฟน ไอ้เอาเด็กวะ
ฮะ
เอาเด็กวะ
เด็ก
เฮ้ย
เด็กแนวใด
พังโคนนี่สุดยอดเลย ต่างชาติครับ
เอ้า มีเด็กพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
ไอ้เคยได้ต่าง
เอาอีหลีติเดี๋ยวนี้
โอ้ บ่ได้ขี้ตั๋ว
ป๊าด อ้ายไปฮอด สปป. ลาว อ้ายบ่เคยได้เลยต่างชาติน่ะ
ได้แต่ชาติลาว
ได้แต่ <laughs> บ่ได้ บ่ได้
บ่ได้
อ้ายบ่มักแนวจั่งซั้นแต่ว่าตัวมีบ่
บ่มัก ต่างชาติเลย
อีหลีบ่
สุดๆ เลย
เอิ้นมาได้แม่นบ่ มึงก็นวด นวดได้บ่ นวด นวดซื่อๆ บ่เฮ็ดหยังเด้
นวดจนห้องอะ
บ่ เอา
ใช้บริการดู
เอาไปเอิ้นมาอ้ายไปซั่นไป
เอาบ่ล่ะ
เออ ก่อนสิขึ้นคอนเสิร์ตนี่ ไป ไป ไปเอิ้นมา เออ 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 ไป ไป โอเค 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 โอเคน้อง
ราคาบ่แพง
โอ้ย นั่นล่ะหม่องอ้ายมัก ต่างชาติเนาะ
ครับ ครับ
โอเค โอเค ครับ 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 โอ้ ได้ยินข่าวว่าน้องก็อดซิลล่าสิเอาเด็กมาให้ อาบน้ำจักบาดก่อน อาบน้ำทาก่อน โอ้ย พอดีเลย พอดีเลย เอ้ย อาบน้ำก่อนเด้อ เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย <coughs> โอ้ สดชื่น สดชื่น <coughs> มาแล้วบ่นอ เด็กมาแล้วบ่นอ โอ้ย อาบน้ำแล้วล่ะน้อง <coughs> ใส่ล่ะ มาแล้วบ่ผู้สาว
นอนถ่าเรียบร้อยแล้ว
ของนอก
ของต่างประเทศ
แท้แม่นบ่ ของนอกแท้ๆ เด้ มึงอย่าขี้ตั๋วอ้ายเด้
สุดยอด
ป๊าด พุ่นน่ะนอนเฮ็ดอูดๆ อยู่ ว้าย ลุยเลย
อ้าว จัดเลย จัดเลย
ลุยเลย ลุยเลย
ข่อยอยู่นำบ่เป็นหยังมั้ง
เออ เบิ่ง เบิ่งนำกันนะ
เออ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งนำแหน่
หุ่นไหม ป๊าดโธ่ โอ้ย ไผสรุปไผสินวดไผนี่ ใส่เบิ่งดู เบิ่งดู
เป็นไง
โอ้ย เบิ่งขาซะก่อน ไปเบื้องต้น โอ้ โอ้ ป๊าด
มักบ่แนวนี้
ป๊าด คือผิวดำคมคล้ำดีแท้วะ
มักแนวนี้วะ
มัก มัก มักแนวนี้ล่ะ
เอ้ย
อ้าย
มันได้หยังซั่นติล่ะ
เอ้ย อีหลาน้อยเอ้ย
ขั้นแรกมันต้องเฮ็ดหยังก่อน
โอ้ย แขนอันตัน
เอ้ย จูบปากเลย จูบปากเลย
ว้าย บักห่าซะเลย สิเฮ็ดหยังกันนี่ บักก้อนมึงเฮ็ดหยังเนี่ย บ่ บักซะเลย โอ้ย
ต่างชาติ ต่างชาติเด้นั่น
โอ้ ตาย ต่างชาติ
ต่างชาติ
ชาติไหนนี่ ชาติไหนนี่
ชาติหมา
เศร้า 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 โอ้ย
ตาย ตาย
อุตส่าห์อาบน้ำอย่างดี โอ้ย ชาตินี้เอ้ย บักก้อนที่หลังนี่กูเสียเสีย